กาลิกินี สุกๆดิบๆนี่เราก็พูดได้นะเห็นไหม
และจอนะครับ
อ่ะจรมาปุ๊บก็บอกสี่ก็มาเจอห้าจัดระเบียบชีวิตใหม่ จัดระเบียบใหม่ชีวิตใหม่
ไม่ต้องอ่านจูจีมันอ่านแค่คู่ดาวแล้วไปเลย
ง่าย
ตามเสาไปเลย
รวดเร็วอ่านจูจีได้ไม่ได้ คืออยู่ที่จิตเราตั้ง
อืม
จิตเราตั้งว่าเราจะอ่านไหม
ครับ
แต่อาจารย์สอนครั้งแรกไม่อ่าน ครั้งที่สองสอนอ่าน อ่า มีสองแบบให้เลือกเอาเลือกแต่เราเลือกอาจารย์บอกวิธีนี้ก็ได้วิธีนี้บอกก็ต้องไปเลือกเอาเองซิมันประสบการณ์นะนี่มัน อาจารย์ถ่ายทอดให้อะแล้วบอกว่าอันไหนดีกว่าไหนมันบอกไม่ได้อะ
จริงๆเจ็ดเจ็ดดีหก
ถูกไหมไอ้เนี้ย พอยิงมาสี่เนี่ยบอกช่วงเสวยบอกมันคุมอยู่สองสี่สี่ก็ไปเจอสองเอาอยู่กันแบบคู่มิตรน่ะ แบบมิตรสหายกัน
ครับ
เนี่ยฮะเนี่ยคู่มิตรกันมิตรสหายกัน
แต่ก็ทุกๆไม่แต่ก็เบียดเบียดกันอยู่หรอ
ก็ก็มันบอกแล้วไงตัวนี้มันบอกอยู่แล้วว่ามันมันสุกๆดิบๆอ่ะแต่อยู่กันแบบสหายก็โอเคช่วยเหลือพึ่งพากันได้คู่มิตรน่ะใช่ไหมอ่ะทีนี้บอกว่ายิงไปเจอสี่สี่เจอห้าแปดปีนี้บอกว่ามันดี ดีไงเพราะจูจีไปเจอห้าเจอหก
ครับ
พอจัดระเบียบชีวิตปุ๊บมีธรรมะเข้ามาเป็นตัวเหนี่ยวนำ มีธงชัยสังคมเป็นตัวช่วยชี้วัด การเงินการทองมันสวยขึ้นมาเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์ขึ้นมา แสดงว่าร่วมมือกันหาเงินได้ ถ้าคุณได้ใช้ดาวพฤหัส เนี่ยคู่กรรมมันมาบอกตรงนี้เลยเนี่ย
อืม และถึงขึ้นต้นก็จริงแต่ว่าหกเป็นพังคะอาจารย์มองยังไง
เห็นไหม พังค่าคือโดนบีบคั้นให้มันต้องหาไง
อืม
พังค่านี่ใครว่าเสียผมว่ามันบีบคั้นเหมือนเราเกิดมาก็เกิดจากช่องคลอดไหม เบ่งออกมาไหมโดนบีบคั้นออกมาใช่ไหมบีบคั้นมาแล้วเราถึงจะทะยานไปหาราชา
อืม
มันก็ต้องเจริญขึ้น ไม่เจริญขึ้นก็คือกลายเป็นเด็กดักแด้หรือกลายเป็นไอ้คนแคะ ก็อยู่ไม่ได้
อืม พังคะไม่ได้เสีย
ไม่ได้เสียผมบอกไม่ได้พังค่านี่คือตำแหน่งไหน
ตำแหน่งแรกตำแหน่งทวาร
ไอ้นั่นคือเราดูพังค่าแต่ว่าหมายถึงในเสาอะเทียบอะ
อ๋อ ขึ้นต้น
เฮ้ยพังค่าไม่ขึ้นต้นได้ไงพังค่านี่ก็คือ ทุกขัง
อ๋อ
ทุกขัง
อ๋อหมายถึงเสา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 พฤกษา
พึ่งสายชะตาเนี่ยทุกขังคืออะไร ก็บอกแล้วไงเราจะกินถั่วงอกไหมต้นของมันนี่อวบ มันไม่มีแก่นใช่ไหม
อ่า
เห็นยัง แต่คุณอดทนทุกหน่อยทุเรียนมะม่วงใช้เวลาไหมกว่าต้นมันจะใหญ่โต
ทุกขังอยู่ขึ้นต้น
กินได้นานไหมเนี่ยความหมายทุกขังนี่คือ เกษตรทุกขังดาวจันทร์ ความมั่นคงความบริบูรณ์ของชีวิต อยู่เกษตรครับ เหมือนอย่างเงี้ย
อืม
สองเขาเป็นเกษตรถ้าเราอยากให้มั่นคงชีวิตแต่มันดันกลายเป็นกาลกินีต่างหากและดันมหาบทมันดันกลายเป็นมรณะมหาบทต่างหากครับชีวิตนี้มันถึงเสมือนอาภัพ
ครับ
บอกเลยมวยนี่เสมือนอาภัพเลย ทำแล้วมันรู้สึกมันไม่ได้ไปตามเป้าหมายเลยแผนท่ากระดานไม่สวยอีกเป็นอลีอีกโอ้ยอุปสรรคเยอะแยะเป็นมหาโจรอีกมีแต่เงื่อนไขมีแต่กฎเกณฑ์ที่ตัวเองต้องฝ่าฟันลำบากลำบนชมัดยาก ทายถึงขืนกว่าจากราศีมา
เร็วกว่านี้
อ่าเร็วกว่าด้วย
เร็วเลย
ชัดกว่าด้วย เข้ากับชีวิตด้วย แต่ก็เอาต้องเอามาประกอบมันบอกยังไง ประกอบอะไรบ้างที่บอกเนี่ย ไปหาทางกินได้ไกล เลิกมันบอกเลิกมันฟ้าบอกเฮ้ยอยู่ที่เดิมไม่ได้ไป จอระดีหลายที่หน่อยดีไหมดีอ่ะบอกเลยทำไมหลายที่ไม่ดีหลายที่ดีนี่ไงตัวนี้ เพราะเลิกมันบอกมรณะมรณะก็ต้องหลายที่หน่อยก็ได้ ถึงจะดี
อืม
ตัวนี้ช่วย แล้ว ตัวนี้ดันกลายเป็น สาชะนี่สังคมที่เราไปอยู่นี่ ไปเลือกสังคมที่มันดีๆ จะเลือกได้ไหม นี่การอ่านประกอบถ้าเอาดาวสามอ่านเหมือนที่อาจารย์เหลียงสอนก็ได้สามอยู่ภพอะไร ไปอยู่ธาตุไฟอีกแล้ว มันอยู่ไม่สุขอีกแล้ว ถ้าสามเป็นเกษตรที่ตรงนี้ธาตุไฟแต่เป็นธาตุไฟตัวของมันก็กลายเป็นลมบรรลัยกัน ไฟบรรลัยกันกับลมบรรลัยกันก็เหมือนกำเนิดโลก เอามาตรงนี้
ไฟไฟหนึ่ง
แต่นี่มันมันดูเป็นไฟที่มันลมอ่อนแล้วตัวเองก็อ่อนตามแล้วเนี่ย
ไฟ ลมสอง ไฟ
กลายเป็นเรื่องของ การขัดแย้ง การชีวิตต้องเอาจริงเอาจัง
ไฟ
นะชีวิตต้องเอาจริงเอาจัง เอาจริงเอาจังแล้วยังไม่พอนะเห็นไหมมันก็กลายเป็นมรณะอยู่ดี เนี่ย มรณะอยู่ดี และมรณะปุ๊บก็ไปตกสาชาไปอยู่สังคมอยู่ดีไปเลือกสังคมที่ดีๆอยู่
ครับ
นี่ไง เอาอาตมาอ่านเอาดันตัวเดียวกันก็จบ
ไม่ได้
ก็ไม่ต้องอ่าน นะถามว่าเอาขันอ่านได้ไหม นี่ไง ขันก็บอกแล้วว่ามันเป็นดาวเจ็ด
เจ็ดก็มีมกรตัวหนึ่ง
เจ็ดป๊อปมันไปอยู่ตรงไหน
ไปอยู่ ปัตตานี
ปัตตานีอีกแล้วเศร้า เจ็ดนั้นเป็นพญายะอีกแล้วบอกไง นี่มันถึงสะท้อนในเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเราถึงสะท้อนว่านี่อาภัพ
อืมเข้าใจแล้ว
เห็นอย่างการประกอบดวงถึงบอกมันไม่ใช่พิจารณาอย่างเดียวเขาถึงบอกประกอบจาก ลักษณะอีก ไม่งั้นเขาจะพยากรณ์พุทธองค์ถ้าเกิดบอกว่า วันเดียวกันชะตาที่จะเหมือนพุทธองค์คือเรียกว่าสหชาติของพระองค์พระอานนท์เอ่ย กาลุทายีอมาตย์เอ่ยพระนางพิมพาเอ่ยนะนายฉันนะเอ่ยพวกนี้ ก็ต้องดีเลิศเหมือนพุทธองค์สิ ไม่ใช่อ่ะ หนึ่งพ่อแม่คนละอัน สองพุทธองค์บารมีเต็ม เห็นไหมอาจจะเกิดเวลาไม่เหมือนกัน ถูกไหมเวลาไม่เกิดลัคนาเดินก็ไม่เหมือนกันแต่ในนั้นประวัติไม่มีบันทึก เราก็ไม่รู้ แต่สิ่งที่เขาพิจารณา เขาใช้ลักษณะปุริสลักษณะสามสิบสองประการลักษณะมหาบุรุษสามสิบสองเป็นการพยากรณ์เจ้าชายสิทธัตถะ เห็นยังกลายเป็นนรลักษณ์ศาสตร์
อืม
บุคลิกลักษณะ ออกมาเป็นอย่างนี้นี้ ไม่งั้นพระอานนท์กับพวกนั้นก็ต้องเป็นพุทธองค์ได้เหมือนกันสิ แต่ได้เป็นพระอรหันต์ก็แสดงว่ามีบารมีเหมือนกัน บารมีตัวนี้จะตัวไหนเป็นตัวฟ้องก็คือขันธ์ห้า เป็นตัวฟ้องขันธ์ห้าโลกธาตุแปด นี่เห็นไหมทำไมสำคัญตรงไหน โปรแกรมพิสดารจะมีเรื่องขันธ์ห้าอีกต่างหาก สะท้อนมาเห็นอีกต่างหากว่า แต่ว่าพี่แต่ว่ามันมันมันละเอียดเกินไป
จริงๆคนก็ไม่ได้ถามขนาดนั้นผมว่า
ก็ไม่ได้ถามไงแต่ว่าเวลามันจะพยากรณ์ชะตาชีวิตได้ยังไงไง
ก็ถาม
มันต้องเข้าตรงนั้นได้ด้วย การพิสดารได้ไป
คุณถามเขาคำถามที่คนมาถามก็
เอาเนี่ยแค่นี้อาจารย์บอกแค่นี้ก็เหลือฟาดแล้วไง ว่าคุมหมดแล้วถ้าได้เรียนไปปุ๊บเนี่ยมันผสมปุ๊บเหลือฟาดแล้ว อาวุธอาจารย์สอนมาหมดแล้วใช้ได้แล้วไปฝึกฝนเท่านั้นเอง นะเนี่ยเนี่ยตอนนี้สอนเรื่องดาวคู่กรรมกับดาวดาวคู่ครองแต่ผมมันก็คือคู่กรรมนั่นแหละแต่ว่า คอควาย เพียงแต่ว่าเนี่ยสาม บวกห้าเป็นแปด ลบเจ็ดเหลือหนึ่ง หนึ่งเข้ามาโดยตรงเลยที่ว่าเนี่ยไม่มีเสาพลังจิต เราเลยใช้เป็นคอควายแทนไม่งั้นมันดูสับสน
คอควายนี่คืออะไรกันคู่กรรม
ก็คู่กรรมนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ผ่านเสาพลังจิต สมัยโบราณยังไม่มีพลังจิตสอน
อืม
เราบอกแล้วไงมันเกี่ยวกับพฤติกรรมของเราเองไม่ต้องไปดูผลของกรรมเก่า นะอย่างของเติ้ล มันก็กลายเป็นดาวห้าอย่างเดียวเจ็ดบวกห้า สิบสองลบเจ็ดก็เหลือห้า เก้าดาวห้าดูตรง มันก็เลยพอดีได้ตัวเดียวกันคือกอไก่กับคอควาย นะเพราะนั้นเอาเป็นตัวอย่างลำบากแต่ตัวอย่างของหมวยเนี่ยเป๊ะเลย
ห้าสามเจ็ดหนึ่ง
เหลือหนึ่งหนึ่งเนี่ยมาถ้าผ่านนี่ก็ได้เจ็ดเหมือนกันนี่ก็ได้เจ็ดแต่ไม่เหมือนกันแล้ว เจ็ดตัวนี้ก็วิ่งมาเลยเจ็ดเจอห้านี่มีคอควายอยู่ตรงนี้
ครับ
เห็นไหมช่วงเสวย ต้องทุกข์ หมายถึงว่าคู่ครองของเราหรือคู่กรรมนั่นแหละ ที่แต่งงานกันแล้วนี่นะเรียกเป็นคู่กรรมละ แต่รายนี้ใช้เป็นคอควายแทนเหมือนคู่ครองนั่นแหละว่าช่วงเสวยมานี้เจ้าพระคุณเอ๋ยก็ไม่ได้เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยก็ได้ เพราะ กลายเป็นดาวพยายะและเป็นปูติ
ครับ
เห็นยัง จะต้องมีปัญหาเรื่องสุขภาพถ่ายเลยยิ่งเฉพาะปีนี้ด้วย เพราะเจ็ดไปเจอห้า เป็นดาวอายุความเป็นอยู่ของคู่ครองเนี่ย
เจอยาวอายุครับ
ไปเจอดาวอายุดาวห้าห้ามาเจอหกแต่มันจะฟื้นได้ปีนี้หลังจาก วันที่เจ็ด เนี่ยเลยวันที่หกอ่ะ ธันวาเอ้ยหกอะไรสิงหาคมแล้วเนี่ยมันมาขึ้นต้น คือคู่ครองคนนี้ จะโดนบีบคั้น ให้ รู้จักหาเงินหาทองก็ได้เป็นคู่โชคคู่ทรัพย์ขึ้นมาก็ได้มีมหาสิทธิโชค นี่นี่ส่วนหนึ่งที่อาจารย์ อ่านทางนี้ ถ้าอ่านทางนี้เมื่อกี้มันก็บอกแล้วมันไปตกตรงกอไก่อยู่ไหนนี่ในสี่ห้า ก็คือมันก็เอามารวมกันอ่านได้อีก ได้พัฒนาตัวเอง ในวิชาชีพที่ตัวเองทำอยู่ก็ได้สังคมเป็นตัวบีบให้คุณทำก็ได้ เพราะธงชัย เราเป็นฝ่าย ทำให้เขาเกิด เศรษฐีโชค
อืม
เพราะดาวอายุตัวนี้เป็นดาวอายุของเรา
ครับ
คือหมวยเนี่ยจะเป็นคนสามารถกล่อมให้เขา เพราะมันตรงนี้ที่เมื่อกี้บอกเจอหกสี่
หนึ่งกับอาใช่
สุกสุกดิบดิบตรงนั้นแหละทำไงให้มันดีขึ้นแล้วเป็นมิตรคุยกันพอรู้เรื่องได้บีบคั้น เบียด ลบเล้า ให้เกิดการพัฒนาตัวเองก็ได้โดยมีกฎเกณฑ์เงื่อนไขทำไมเนี่ยมหาโจรสักกะ นะ เห็นไหมนี่คือการอ่านจากแนว คู่กรรมกับคู่ครองโดยไม่ได้อ่านโดดๆเหมือนที่ใช้ถามว่าโดดๆได้ไหมเพราะบางครั้งอาจารย์ก็ใช้ <laughs> บอกแล้วบอกว่ามันผิดหรือถูกบอกไม่ได้แล้วแต่ใช้จนชำนาญแล้วมันก็หยิบไหนก็ใช้ได้หมด ดาวตัวไหนหยิบใช้ทายได้หมด นะอ้าวต่อจากราศีนะนี่พูดถึงเรื่องคู่กรรมคู่ครองแล้วนะของของเติ้ลนี่มันดูได้ตัวเดียว เนี่ยของผมเนี่ยดูได้กี่ตัว สามบวกสองเป็นห้า มันตัวเดียวอีกอ่ะ
ครับ
ไม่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 คนละตัวแล้วนี่ ห้าเจอสามแต่สามมาเจอหนึ่ง หนึ่งก็มาเจอหนึ่ง นะช่วงเสวยนี่นะเนี่ยนะ
ครับ
หนึ่งมาเจอหนึ่งเป็นอธิบดี คู่ครองนะอธิบดีถามว่าดีไหม เทียบเท่านะนี่คือเทียบเท่าอธิบดีแล้วหนึ่งเป็นมหาสิทธิโชค นี่เราทายคู่ครองนะคู่กรรมนะ ถูกต้องนี่นะแล้วเขาพัฒนาตัวเอง นะปาฏิหาริย์เกิด หายอาภัพเป็นบางปี นี่ปีนี้เป็นดาวมนตรีที่พึ่งเป็นดาวมนตรี
แต่คู่คู่ครองไทย แฟนถูกไหม
ทายแฟนทายแฟน
แล้วคู่กรรมอ่ะ
ทายแฟนแต่ว่าผ่านกรรมแล้ว ผ่านเสาพลังจิต คือกรรมเก่า แต่อาจารย์เรียกคู่กรรมอย่างเดียว เอาปัตตนิบวกภริยัง
เข้าพลังจิตแล้วร้อยกับ
หารเจ็ดเกินเจ็ด
อ่า
ใช่ไหมถ้ามันไปร้อยผ่านเสาพลังจิตปุ๊บ
คือผ่านกรรม
เราเลยเรียกว่าคู่กรรมจริง
แล้วอย่างไหนควรจะอ่านอาจารย์
ก็บอกแล้วไงอ่านนี่คืออ่านจากกรรมเก่าวาสนากรรมเก่าเขาส่งบุญผลเก่าวิบากกรรมเก่าส่งผลมายังไง นี่นี่ผมนี่ชี้ให้ดูว่ามันตรงไม่ตรงให้เราฟัง
อ่าครับอาจารย์
เห็นไหม คู่กรรมผมก็เมียผมนั่นแหละอะนะนี่ช่วงเนี้ย
อ่าฮะ
ถ้าทายของผมเองแล้วมันไม่ได้เรื่อง ภูมิราหูเนี่ยนี่ดูสิสามนี่ตัวนี้เนี่ย แต่ทายคู่กรรมแล้วบอกเขาได้เรื่องอธิบดีพีดไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่อยเป็นค่อยไปได้ทีละหน่อยขึ้นมาแต่ว่าตอนนี้ปีนี้มันสวย สวยเพราะอะไรนี่จากหนึ่งเนี่ย มนตรีเคยอาภัพมาตอนปีนี้เป็นดาวมนตรีขึ้นมา เป็นดาวมนตรีขึ้นมาปุ๊บเอาที่พึ่งที่อุปถัมภ์เจ้าที่เจ้าทางเป็นมนตรีได้ช่วยเหลือได้ใช่ไหมและหนึ่งมันอยู่ตรงนี้ที่ทำมาหากิน นี่เป็นพยายะ ร้อนรนเขานี่ร้อน เบื่อ นี่นี่ใช่ไหมนี่นี่ช่วงนี้อย่างเงี้ย เอามาตรงนี้ปีนี้เบื่อแล้วหนึ่งก็มาเจ็ดเจ็ดอีก แต่มันเป็นคู่ธาตุร้อน พยายะที่บอกเบื่อนายมากอะไรเป็นมากแต่มันเป็นหัวเสา วันศุกร์นี้คือวันอีกสองวันเนี่ย <laughs> ต้องไปสอบสัมภาษณ์เพราะ เขาต้องรับตำแหน่งใหม่
อืม
ที่มันสูงขึ้นหน่อย นี่
แต่เจ็ดหนึ่งก็
แต่มันหัวเสาอ่ะเกษตรหัวเสาเขาอ่ะ
เออเรื่อง อ๋อใช่ใช่
เจ็ดอ่ะ
ก็ยัง
โดยโดนบังคับต้องไปสอบจะไม่เอาก็ไม่ได้ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
แต่ก็ ก็ก็คงได้เพราะเจ็ดเอื้อมแล้วก็เจอห้าอยู่
ก็มันเกษตรเขาอ่ะ นี่ยังไม่ได้ดูดวงเขานะออกมาแต่ดูดวงเขาแล้วผมบอกได้ยังไงก็ได้ แต่เขาไม่อยากเป็น
เพราะ
หน้าที่เพิ่มขึ้นแต่กระตังมันไม่ได้เพิ่ม
ก็ได้เกียรติก็ได้หนึ่ง
<laughs> อ่าถูกต้องถูกต้องเลยเนี่ยเห็นไหมมันชัดเลยนะอ่ะทีนี้มาดูทางคู่ครองมั่ง ว่าแต่คือคู่กรรมนั่นแหละแต่ว่าพอผ่านเสาอาตมาผมเลยใช้ตรงคอควายแทน
ได้ผมมีคำถาม
อืม
แล้วอย่างนี้ทำไมต้องดาบผ่าพระหรือยังแล้วเอาแต่นี้ยิงไปดูทำไมวะ
ไอ้นั่นคือดูว่า มีผลยังไง เนี่ยบอกถึงว่าละเอียดมันคุณจะวิจัยให้ละเอียดขึ้น
มันมีตอนนี้ หนึ่งนะ สองสามนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีในเสาเรามีหมดเอาทีละจบทีละอันก่อนนะเพราะเดี๋ยวจะไม่ทันนะบอกให้
อ่าครับ
อ่าดูนะ พอห้าเจอสามสามก็ต้องมาเจอสาม เห็นยัง สามมาเจอสามมันเป็นคู่สหาย
ครับ
แต่มันโดนเบียด ผมก็ออกงานช่วงอายุห้าสิบห้านี่แหละ พฤติกรรมกลายเป็นว่าสามปัตตนิอาชีพอะไรฮะ คนในครอบครัวคือภรรยาเนื้อคู่แหละคือ
ครับ
คู่คนนี้แหละช่วยเราไว้ ช่วยเราสามก็เป็นตัวผมด้วยมันเกิด มหาหินะลาพังเห็นยัง
อืม
เป็นราชา ของเก่าดี อยู่ได้เพราะเขา เขาเป็นฝ่ายเนี่ย
วิ่งไปวิ่งมาอ่า
จ่ายจ่ายทั้งหมดในบ้านที่ไม่ผมจ่ายแค่ค่าไฟนอกนั้นค่ากินค่าอาหารเขาจ่ายหมด เนี่ยเนี่ยกลายเป็นคู่สหายสามมาเจอสอง ทุกขัง แต่ปีนี้
ที่วัดประจำวัน
นะ ประจำวันมันต้องดูทีหลัง เอาตรงนี้ก่อนว่าเอาการเอางาน ทุกขังเหนื่อยทุกขังเอาการเอางาน สองมั่นคงความมั่นคง มั่นคงแบบ กาลกินีที่บอกขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวก็เบื่อเดี๋ยว ฉันก็อยู่นั่นทุกข์อยู่นั่นบ่นอยู่นั่นน่ะจะออกเลยจะ early retire ไปนั่นน่ะก็บ่นอยู่นั่นแหละ แต่ในดวงของเขาไม่ออกเพราะว่ามันเป็นเจ็ดเจ็ดวาสนาดาวเจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละที่เรียกว่านี่มันถึงบอกเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย ชัดเลยเนี่ยเจอเจ็ด ยืดเยื้อห้าเจอเจ็ด อืดอาดยืดเยื้อต้องทนทุกข์อยู่นั่นเลย แล้วตำแหน่งกระดันสวยด้วยเกษตรเอกเจ็ดเกษตรเอกผมมันบอกว่า early ไม่ได้หรอกอ่ะแล้วทำแค่เรื่องพอพูดเปรยไปหัวหน้าบอก
ยาว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ได้ต่ออายุอีกปีหนึ่งด้วยเพราะวันเกิดดัน ไปเกิดพฤศจิกาเขาตัดตุลา
ทำไมปีนี้ด้วย
ก็ได้เพิ่มอีกปีหนึ่งเพราะว่าถือว่าอายุเพิ่งเริ่มต้นยังยังไม่ใช่ปีนั้น ปีราชการปีของราชกิจเขา กลายเป็นว่าต้องอยู่ต่ออีกปีกลายเป็นสองปีแทนที่จะเกษียณอายุแล้ว
ครับ
เห็นไหม มันก็ออกผลน่ะเห็นอย่างนี่คือการทายทางนั้นแต่การผ่าดาวดูนี่คือการดูพื้นฐาน
อืมถ้าอย่างนี้ผมเข้าใจ
อ่าแต่อันนี้มันดูจรเลยอันนี้ต่างกันผ่าดาวดูยังไง
ถ้าผ่าดาวเพื่อดู ถ้า ผ่าดาวดูพื้นฐานผมเข้าใจ
นี่ก็ถึงบอกว่าผ่าดาวก็กด
กดทางซ้ายมั้ง
อ่ากดตรงที่
ลูกศรตรงตัว G อะ
เออจอสอเสือ เนี่ยเลขบ้านตั้งนี้ นี่ อ่าพูดผิดไปอันนี้เรื่องคนละเรื่องคนละเรื่องขออภัยขออภัย
ตัว จีตัวจีผมกดบ่อยไม่ใช่นะ
อ่าถ้ากดบ่อยใช่เนี่ยนี่
อ่าครับ
ฝั่งเนี้ยไม่รู้ตัวไหนอ่าตัวนี้ตัวนี้แม่นี่ไง
นั่นแหละครับตรงนั้นแหละ อ่าดาวภริยังสอง
เอาภริยังตั้งเสา
สามยิงสามหก
นะภริยังตั้งเสาสองกับเจ็ดไปแล้วนี่เอาปัตตานิเป็นตัวชี้ ตั้งเสาอาศัยนะสามเจอหก
และคู่
แสดงว่า
คู่ครองของผู้นำ
เราจะได้คู่ครอง
เขาอยู่หัวเสาหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่มันติดดานดิ ต้องอ่านติดดานก่อนดิ
อ๋อ ไม่อ๋อครับครับ
อ่านติดดานก่อนบอกติดดานด้วยติดดานก็เทียบเท่าอธิบดี นะอ้าวแล้วหกเป็นภูติอีก สามเป็นราชาคู่ครองเราจะเก่ง มีฝีมือ แต่มันเป็นภูตินะภูติก็คือว่ามันเป็นคู่มิตรภูติต้องมีปัญหาระวัง ต้องเปลี่ยนปรุงเปลี่ยนแปลงเดินทางโยกย้ายอยู่อันไหนไม่รู้ ถึงจะเข้าแก๊ปเนี่ยเป็นมหาภูคะสักกะมันดีสวยแต่มีปัญหาที่ต้องแก้นี่ไง นี่คือการทาย กลับมาอีกตัวหนึ่งอ่ะเอาชื่อด้วย
ชื่อถ่ายได้นะ
อ่ะพันสิริพันธ์พันเป็นอะไรดาว
ขอพาน อาจารย์เออนะ
ดาวอะไรพอพานดาวอะไร
พอพาน
ดาวพฤหัสอืม
ครับ
เอาดาวพฤหัสดู เนี่ยห้าหนึ่งอ้าวคู่มิตรว่ะ มิตรใหญ่มิตรปรึกษาก็ดีสิเบียด น้ำแบงเบียดคือลบเราลบเรา สามารถปรึกษาคุยกันได้นั่นแหละไม่เสียอย่างนี้เรียกว่าไม่เสียเนี่ยความหมายก็ออกมาเนี่ยหนึ่งห้าเอ้ยหนึ่งห้าตรงนี้ อันนี้คือยาว แล้วก็ถ่ายอย่างนี้ได้
อันนี้คือ ทายอะไรนะ
ภริยัง คู่ครองของเราปัจจุบันยิงเราชื่อเขามาดูกำกับ แต่ที่นี่เขามีชื่อเล่นอยู่
ซึ่งซึ่ง
ชื่อเล่นเป็นดาวเสาร์เนี่ย
เราเจ็ดไปยิงเข้าไป
เจ็ดยิงไปเจอสามเห็นไหม เป็นวิบากกรรมเก่าของเราเองที่ได้คู่คนนี้มา
อาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์ดวงจะมีการเลี่ยงเลี่ยงการใช้ให้ใช้ชื่อแทนที่เรียกชื่อเล่นอ่ะชื่อเล่นไม่สวยเรียกชื่อจริงแทนได้ไหมอย่างนี้นะ
ถูกต้อง
ได้มาอาจารย์ได้
nickname nickname ที่สองก็มี nickname เก่าไม่ใช้แต่ชื่อไม่เปลี่ยนตามพ่อแม่ให้มาอย่างไงใช้อย่างนั้นตัวอาจารย์ดวงเองเลย
แต่ว่าเรา เราเราเลือกใช้ที่มันตำแหน่งไม่สวย
ถูกต้องเลยย้ำมาเขาเรียกว่าย้ำกรรมกรรมนั้นย้ำไปบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆต่อไป
อันนี้ก็เป็นเกร็ดอีกนิดนึงเพื่อให้เวลาคนมาดูเสร็จ
ต้อง ใช่
เฮ้ยมีปัญหาแต่ว่าตัวนี้มันสวยก็อาจเลือกใช้ใช้เลขตัวนี้ดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องนี่นะอ่ะเลื่อนไปอีกทีนี้ มันมีที่เราให้เราตั้งอ่ะ
อ๋อครับ
อ่ะนี่ก็ผ่าดาวไป นะ มัชฌิมา
อ๋อผ่าดาวดูพื้นฐานถูกไหมผ่าดาวเพื่อดูพื้นฐาน
นี่ไง ผ่าดาวดูพื้นฐานเช่น
อ่า นี่ภริยังดูพื้นฐาน
นะ มันจะมีมันมีอีกอีกอันหนึ่งที่ใช้ใช้ตัวปัตตนิตั้งมั่งเราพยังพระ พริยังเป็นตัวชี้มั่งอีกกลับข้างกันอีก เนี่ยอย่างเงี้ยพริยังเมื่อกี้เราพยังตั้งเสาปัตตนิชี้ตอนนี้เอา
ครับ
ปัตตนิตั้งเสา
ปัตตานี
พริยังเป็นตัวชี้ เห็นยัง
ภริยังสองชี้สาม
พริยัง เอาปัตตนิตั้งเสา นะแล้วดาวพริยังเป็นตัว ตั้งเสาอาศัยนี่สองอันนี้เลขสามเอาการเอางาน
เรื่องนี้เราจะถ่ายเรื่องอะไร
ก็ทายเรื่องว่าบุญเก่าเราเนี่ยเนื้อคู่ที่เราทำร่วมกันมาเนี่ย กับคู่ครองเวลาแต่งงานกันแล้วเนี่ย คนที่อยู่กับเราเนี่ย นะ ที่บอกว่าเป็นเนื้อคู่ด้วยเป็นอะไรของเราด้วยไม่รู้ว่าคืออยู่ร่วมกันแล้วเนี่ย เป็นยังไง จากเสาทุนชีวิตบุญเก่าของเรา
อย่างนี้ต้องอ่ะ
เมื่อกี้นี่คือเสาพฤติกรรมสมัยปัจจุบัน
อ่าครับเพราะดูปัจจุบันคือปัจจุบันปัจจุบันคือของผู้กำกับ
พฤติยังนี่คือปัจจุบันและดูบุญเก่า เนื้อคู่อ่ะบุญเก่าที่เราทำมา
ครับ
บุพเพสันนิวาสเนี่ย มันแมทกันแค่ไหน
อ๋อดูกลับกันได้
เออมันกลับกันได้อีตรงนี้แหละว่ามันถึงสุดยอดไง นะ ส่วนการดูเสาปัตตนิคือการดูว่าไอ้บุญเก่าที่เราทำร่วมกันมาแล้วเนี่ยพอมาเจอภริยังเนี่ย ในปัจจุบันที่อยู่ร่วมกันเนี่ยส่งผลมาเป็นยังไงบอกว่าเอาการเอางานก็ใช้ได้สิ
ไม่ต้องไม่ต้องเอื้อมแล้วไม่ต้องจูจีเลยนะจบแค่นั้น
ไม่ต้องเราดูแค่นี้พอ นะดูยิ่งเดี๋ยวจะยิ่งสับสนไม่ใช่ว่าดูไม่ได้นะ
ครับ
แต่ดูแล้วมันสับสนเบลอไปหมด มันมากมายเหลือเกินไง <laughs> มากมายเหลือเกินไงนะนี่บอกว่าสามเอาการเอางานดี เห็นยังเจอสามเกษตร ตำแหน่งของเขา ก็ช่วยเหลือสามีดี ภริยังพอดีปัตตนิพอดี ตำแหน่งเกษตรเขาพอดีปรับตัวเข้ากันได้ดี
ก็คือมาช่วยเหลือเราเพราะ
ถูกต้องแล้วเอาเอาดาวห้าเขาดูอีก
เพราะว่าปัจปัจจุบัน อ่า
ชื่อเนี่ยผู้โชคผู้ทรัพย์
อ่า
เบียดให้เขาต้อง
จ่ายเงิน
<laughs> หาเงินหาทองเอ้าเขาก็ต้องขยันเป็นเคหังให้เราอ่ะ
อ่า อ่าเข้าใจ
ถูกไหมดาวห้าเขาอ่ะแต่เราไม่เอาห้าเขายิงตรงนี้โดยตรง เราก็ไปดูตรงนี้ เนี่ยเจอเนี่ย สวยอ่ะ นี่ไงเทคนิค ชื่อสำคัญที่ไหนเอาดาวเจ็ดเองชื่อเล่น
ผ่ากลับ
ผู้ท่าสร้างรากฐาน ภาระเขาหาเงินสร้างรากฐาน <laughs>
เข้าใจ
กู้เงินซื้อบ้านชื่อเขานะครับผมกู้ไม่ผ่านนะครับ บ้านหลังเดิมนะ อ่ะผมเก็บเงินได้แล้วนี่สร้างบ้านหลังนี้ น่าถึงจะเงินเราออกเงินเราออกสร้างเสร็จปุ๊บ เจ้าบ้านคือเขานะครับ ผู้ยิ่งใหญ่นะครับเนี่ยรากฐานทั้งหมด เป็นมหาสิทธิโชคนะ เป๊ะเลยนะ ไม่น่าเชื่อนะอาจารย์นะเนี่ยนี่ดวงผมนี่เป๊ะเลยบอกให้ เอาไปลองดู ฮะนี่สุดยอดเลยนะ
ต้องลองผ่าอันนี้ไม่เคยผ่ากลับเคยแต่ผ่าไปผ่าแต่ปัดแต่ภาริยัง
อ่าไม่เถียงนะอ่ะนี่มันพิสดารพิสดาร
ภาริยังคือดูปัจจุบันแต่ถ้าเกิดผ่าปัตตานีคือดูเก่าๆแล้วเอาภาริยัง ว่ากรรมกรรมเก่ากับกรรมใหม่มันออกมามันดีหรือว่า
มัน เสริมกันได้ขนาดไหนนะแล้วเราจะแก้กันยังไงนี่ไงนะ
ฮัลโหล ครับ อ๋ออันนี้โยมไก่เราพอไหมสองตัวพอไหมมันมีสี่เราใช้สองตัวพอไหม เอางั้นบอกบอกพี่ครับผมไม่ต้องละเดี๋ยวพรุ่งนี้บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ค่อยเอาเอาของมาเพิ่ม ครับ
อ้าวทีนี้มาย้ำเรื่อง ตัวอักษร ที่เรียกว่า ทวนนะนี่ว่าทวนเพราะกลัวจะลืมเรื่องนี้ ดาวตัวนี้ที่ว่าบารมี บารมีเลขหนึ่งเอาเอาของเติ้ลขโมยเลย อ่ะนี่ของหมวย
ครับ
ดาวหกตัวนี้ ปิตา เรียกว่าบารมีปิตาก็ได้ นำพาชีวิตตัวเองไปยังไงเหมือนการนำพาชีวิตมาเกิดโดยพ่อของเราเนี่ย
ครับ
นะแล้วมันส่งผลกับต้นไม้ชีวิตเรายังไง วาสนาของเราเนี่ย เอาตัวนี้ยิงมานี่นี่ดาวหกอยู่นี่ นี่นี่ผมจะชี้ให้ดูเนี่ย
ครับ
ได้ห้าเรียกว่าบารมี แล้วดาวห้าตัวนี้แหละตามมาเสาอาตมาเลย อยู่ตรงนี้
ครับ
นี่อยู่ตรงนี้ห้าเจอสี่ จากนั้น สี่มันก็สัญจรมาอีกนี่สี่ก็มาเจอสองตรงนี้ ตรงเสวย
อืม
สองก็มาเจอตรงนี้จากเสาจร พอดีมันตรงกับ P พี สี่สิบสาม พอดีฮะบารมีนำพาชีวิตตัวเองเนี่ยเพื่อความมั่นคงของอาชีพการงานครอบครัวทั้งหลายมันก็รวมหมดในความบริบูรณ์น่ะเห็นไหมมันเป็นเกษตรกับมันเจอสองเจอสามเข้าไปสองกับสามเป็นคู่เอาการเอางาน ดีมากเพราะนั้นตรงนี้อาศัยบอกว่าต้องพึ่งพา บุญกุศลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น แผ่เมตตาให้หนักเข้าไปยิ้มเข้าไป
อืม
ไม่ตายไม่ตีจิตเข้าไป เนี่ย จะประสบความสำเร็จได้ แต่ต้องเหนื่อย อ่าทีนี้จะอ่านจูจีอ่านนะอ่านไปเลย มีปัญหาเพราะอันนี้มันเสาจร นะนี่คือการบารมีนำพาชีวิตที่มันมีบารมีอีกตัวหนึ่ง เขาเรียกว่าผมเรียกว่าวิบากบารมีแล้วกันตัวนี้
ได้ผมผมขอถามนิดนึง
นะ
ตรงปิดตามีหมายเลขมี
มีเลขหก
อายุสี่สิบถึงสี่สิบห้า
สี่สิบถึงสี่สิบห้านี่คือการนับอายุของธาตุ อายุของธาตุคืออะไรนี่
อาจารย์เอาไปเดายังไงเอาเอาไปใช้ยังไงครับ
อาดูนะเอาดูของผมเป็นต้นพอผมจะชี้ให้เห็น ผมขี้เกียจเปลี่ยนต้นนั้น เราก็กดกอไก่ให้ดูเลยว่าเริ่มต้นชีวิตเลย เนี่ยเกิดขณะที่เกิดเนี่ย เจ็ดจุดสามแปด นอันนี้ของผมก็ เจ็ดจุดสามแปด นเกิดปั๊บเนี่ย ธาตุเราตั้งต้นตรง อัตตะ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าวัย วัยใหญ่ แล้วมีวัยเล็กวัยเล็กก็เลขหนึ่งนี่ เห็นไหมหนึ่งปีหนึ่งขวบอยู่นี่
ครับ
หนึ่งถึงห้าขวบดาวห้ามันก็คือห้าขวบ ดาวหกก็คือหกขวบดาวเจ็ดก็คือเจ็ดขวบดาวหนึ่งก็คือหนึ่งขวบ
อ๋อนับแบบ
นับวัย
แบบอ่าฐานเจ็ดตัวอะไรนั่นมาฮะ
เขาเรียกวัย ไอ้พวกเลขเจ็ดตัวทั้งหลายนั่นแหละ
อ๋อ
เราเอามาใช้ของเราก็ได้ เพียงแต่อาจารย์ดูไม่สอนให้มันวุ่นวาย
เหมือนนับจรไปอะไรอันนั้นนับจร
ดูธาตุมันเดิน
ที่ที่เนี่ยนับขวางอ่าอ่า
ถูกต้องถูกต้อง ขวางก็คือขวางอันนี้ดิ่ง
อ่านับดิ่ง
อันนี้นับตามแนวดิ่ง
ครับ
นี่นี่นับตามแนวดิ่งลงมา นับขวางก็มีแต่ไม่ใช่เวอร์ชันนี้
แล้วเอาไปมันแล้วเมื่อเรา
เอามาทายได้เลย
เอาละฮะ
ทายเลยว่าธาตุเดินยังไงอ่ะผมก็ผมกดนาว นาวปุ๊บธาตุมันเดินบอกว่าอยู่ตรงนี้ เห็นยัง
หกดาวเจ็ดครับ
หกสิบสามถึงหกสิบเก้า ธาตุบอกว่ามันพยายะ ธาตุในตัวเองจะต้องมีปัญหาแล้ว เนี่ยหกสิบสามถึงหกสิบเก้ามีปัญหาแน่นอน นี่ฤทธิ์สีดวงเอ่ยของผมเอ่ยเลือดกำเดาไหลเอ่ยสารพัด ปวดบั้นเอวปวดท้องอุ้ยสารพัดว่ะ นะ นี่กำเริบ อายุบอกว่าวัยจรอยู่ตรงนี้ อะไรอีก อุปสรรค อุปสรรคเรื่องอะไร ก็เรื่องตอนนี้มันก็เรื่องเกี่ยวกับการบริหารชีวิตทุกวันประจำวันนั่นแหละ ผมมาเพิ่งเริ่มที่บอกจะ